ในตอนที่แล้วนะครับผมได้พูดถึงเรื่องของความคมชัดของภาพนะครับว่าถ้าภาพเราไม่ชัดเนี่ยมันมีสาเหตุอะไรได้บ้าง ซึ่งจะมีอยู่ 3 ข้อหลักๆนะครับก็คือความเร็วชัตเตอร์ที่ไม่มากพอทำให้ภาพสั่นไหวนะครับแล้วก็ depth of field ไม่พอ ซึ่งจะทำให้วัตถุที่เราถ่ายภาพเนี่ยชัดเฉพาะจุดที่เราโฟกัสแต่ว่ามันไม่ครอบคลุมด้านหน้าและด้านหลัง และสุดท้ายก็คือเรื่องของการโฟกัสผิดจุด ในตอนนี้นะครับเราจะมาทำความเข้าใจในเรื่องของ depth of field หรือช่วงความชัดลึกนะครับซึ่งจะเป็น ตัวเรื่องที่2นะครับที่ จะทำควบคุมความคมชัดของภาพ ในตัวเลนส์ถ่ายภาพเนี่ยจะมีม่านเป็นม่านโลหะนะครับอยู่ภายใน เวลาเราถ่ายภาพเราจะเห็นว่าม่านตัวนี้มันหรี่ลงมากว้างบ้างแคบบ้างนะครับ ม่านตัวนี้เราเรียกว่าม่านไดอะแฟรมหรือม่านช่องรับแสง ส่วนรูเปิดตรงกลางที่เกิดจากการหรี่ม่านไดอะแฟรมเนี่ยเราเรียกว่า aperture หรือช่องรับแสง ส่วนตัวเลขที่ประกอบกับขนาดของช่องรับแสง เราเรียกว่า f number เจ้าม่านช่องรับแสงเนี่ยนะครับหรือตัว aperture เนี่ยจะมีผลต่อความชัดลึกของภาพ นะครับ จะมีผลต่อช่วงความชัดของด้านหน้าและด้านหลังของจุดที่เราโฟกัส นะครับ และมีผลต่อแสง ที่เข้าไปยังเซ็นเซอร์ด้วย aperture คืออะไร ควบคุมยังไง แล้วเราจะสร้างสรรค์ภาพได้อย่างไร ไปติดตามกันเลยครับ ช่องรับแสงนะครับ หรือตัว aperture จะทำหน้าที่ควบคุมปริมาณแสงที่จะเข้าไปยังเซ็นเซอร์นะครับ โดยที่ม่านช่องรับแสงเนี่ยเมื่อเปิดกว้างนะครับ แสงก็จะเข้ามาก เมื่อเปิดแคบแสงก็จะเข้าน้อย ตัวม่านช่องรับแสงจะมี ขนาด ระบุไว้นะครับเป็น f number โดย f number เนี่ยจะเป็นตัวเลขความสัมพันธ์ระหว่างขนาดของลำแสงที่เข้าไปยังเซ็นเซอร์ หารด้วยทางยาวโฟกัส โดยที่ตัวเลขพวกนี้เนี่ยจะเป็นตัวเลขของส่วนกลับนะ ค่าช่องรับแสงมีค่าอะไรบ้างก็ตั้งแต่ 1 1.4 2 2.8 4 5.6 8 11 16 22 32 45 และก็ 64 นะครับ สังเกตว่าค่าช่องรับแสงเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปทีละ 1.414 เท่า หรือรูท2นั่นเองครับ จาก 1 เป็น 1.4 ก็คือคูณ 1.4 1.4 คูณ 1.4 กลายเป็น 2 2 คูณ 1.4 กลายเป็น 2.8 2.8 คูณ 1.4 กลายเป็น 4 อันนี้วิธีการจำง่ายๆ ตัวเลข f number นะครับจะเป็นตัวบอกว่าเลนส์ตัวนี้มีความสว่างแค่ไหนนะครับ f number น้อยสุด เช่นเลนส์ตัวหนึ่ง f 2.8 เลนส์อีกตัวหนึ่ง f 1.4 เพราะฉะนั้นเลนส์ที่ f 1.4 ก็จะให้ภาพนะครับที่สว่างกว่า f 2.8 ที่ช่องรับแสงกว้างสุด แต่ถ้าเราเปิดช่องรับแสงเท่ากัน ภาพก็จะสว่างเท่ากันนะครับ เช่นเลนส์ตัวหนึ่ง 200 มิล f 2.8 อีกตัวหนึ่ง 100 มิล f 2.8 ถ้าเปิด 2.8 เท่ากัน ภาพก็จะสว่างเท่ากันนะครับ แต่ในทางปฏิบัติแล้วอาจจะมีรายละเอียดปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆที่จะทำให้ภาพเนี่ยอาจจะสว่างไม่เท่ากันซะทีเดียวนะครับ แต่ในทางทฤษฎีแล้วมันจะสว่างเท่ากัน ตัวเลข f number ตรงนี้เป็นตัวเลขที่เราต้องจำให้ได้นะครับ เพราะว่าเป็นตัวเลขพื้นฐานนะฮะไล่ตั้งแต่ 1 ไปจนถึง 64 อันนี้ต้องจำให้ได้นะครับ ตัวเลข 1 ขั้นเราเรียกว่า 1 stop อีกแล้ว เราเจอคำว่า stop อีกแล้วนะครับ ตัวเลข 1 ขั้นคือ 1 stop 1 stop แสงห่างกัน 2 เท่า ตัวเลข f 2.8 กับ 4 มีความสัมพันธ์กันอย่างไร 4 แคบกว่า 2.8 อยู่ 1 stop 4 แสงเข้าน้อยกว่า 2.8 1 stop และ 4 แสงเข้าน้อยกว่า 2.8 อยู่ครึ่งหนึ่ง f 2.8 สว่างกว่า f 4 1 stop หรือ 1 เท่า แสงเข้ามากกว่า 200%อันนี้เป็นความสัมพันธ์ทางตัวเลข ส่วน 2 stop ก็จะเท่ากับแสง 4 เท่า อันนี้เราคงจะเริ่มคุ้นเคยกันแล้วนะครับ เพราะว่าเราเจอทั้ง ISO แล้วก็ความเร็วชัตเตอร์ เวลาที่เราเปลี่ยนช่องรับแสงนะครับ จากแคบไปเป็นกว้างหรือกว้างไปเป็นแคบเนี่ย สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือปริมาณแสง ช่องรับแสงกว้างขึ้น แสงจะเข้ามากขึ้น ดังนั้นเราจึงต้องไปปรับความเร็วชัตเตอร์ และ ISO ให้สัมพันธ์กับความสว่างที่เปลี่ยนไปนะครับ โดยเปิดช่องรับแสงกว้างขึ้น ความเร็วชัตเตอร์จะสูงขึ้น ISO จะต้องต่ำลง ส่วนการเปิดช่องรับแสงแคบลงนะครับ แสงเข้าน้อยลง เพราะฉะนั้นความเร็วชัตเตอร์จะต้องนานขึ้น ความไวแสงก็จะต้องสูงขึ้นด้วย เป็นความสัมพันธ์แบบสามเหลี่ยม ซึ่งเราน่าจะเริ่มคุ้นเคยกันแล้วนะครับ ช่องรับแสงเนี่ยนอกจากจะมีผลต่อความสว่างของภาพแล้วนะครับ ก็ยังจะมีผลต่อสิ่งที่เรียกว่า depth of field depth of field คืออะไร depth of field คือช่วงความชัดลึกของภาพ โดยปกติเวลาเราโฟกัสภาพที่ตรงไหน ตรงนั้นจะชัดเสมอ ส่วนที่อยู่ด้านหน้าและอยู่ด้านหลังของจุดที่เราโฟกัสเนี่ยจะเบลอไป แต่ว่าเวลาเราถ่ายภาพจริงๆเนี่ยเราสามารถที่จะทำให้จุดด้านหน้าและจุดด้านหลังของจุดที่เราโฟกัสเนี่ยชัดหรือเบลอได้ โดยการควบคุมช่องรับแสงครับ ช่องรับแสงกว้างก็จะให้ภาพชัดลึกน้อยกว่าช่องรับแสงแคบ เราต้องใช้คำว่าน้อยกว่าหรือมากกว่านะครับ เพราะว่ามันเป็นการเปรียบเทียบ ช่องรับแสงกว้างให้ภาพชัดตื้นมากกว่าช่องรับแสงแคบ ส่วนช่องรับแสงแคบให้ความชัดลึกมากกว่าช่องรับแสงกว้างคำว่าชัดตื้นก็คือด้านหน้าและด้านหลังของจุดที่เราโฟกัสเนี่ยมันเบลอไป ส่วนชัดลึกก็คือจุดที่อยู่ด้านหน้าและด้านหลังของจุดที่เราโฟกัส มันชัดมาก ชัดลึกชัดตื้นเนี่ยเป็นความรู้สึกนะครับ เป็น feeling เป็นอารมณ์ไม่มีขอบเขตที่ตายตัว อย่างบางคนบอกว่าภาพนี้ชัดลึกไป บางคนบอกว่าภาพนี้ภาพเดียวกันชัดลึกน้อยไป ซึ่งตรงนี้เป็นอารมณ์นะครับ มันเป็นเรื่องของศิลปะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่สามารถที่จะระบุค่าออกมาได้ว่าชัดตื้นเท่าไหร่ถึงเรียกว่าชัดตื้น เท่าไหร่ถึงเรียกว่าชัดลึกนะครับ คราวนี้หลักง่ายๆ ตรงที่ว่าเปิดช่องรับแสงกว้างภาพจะชัดตื้น เปิดช่องรับแสงแคบภาพจะชัดลึก เราเอาหลักการตรงนี้เนี่ยมาใช้ในการถ่ายรูปได้แบบง่ายๆ กล้องแบบ mirrorless นะครับที่มีช่องมองภาพ EVF จะได้เปรียบอีกแล้ว เพราะว่าในกล้อง mirrorless เนี่ยนะครับโดยเฉพาะของ Fuji เนี่ย จะมีฟังก์ชัน Check Depth นะครับหรือฟังก์ชัน Preview นะเราสามารถเช็คความชัดลึกของภาพ ที่เรากำลังจะถ่ายได้ว่ามันมีความชัดลึกเนี่ยมากน้อยแค่ไหน โดยที่เราจะเข้าไปที่เมนูก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่ การทำงานของปุ่ม Button Dial Setting แล้วมาที่ฟังก์ชัน Setting นะครับ ผมจะเลือกตัวฟังก์ชัน ที่ด้านล่างสุดนะครับ ให้เป็นปุ่มเช็คความชัดลึก ผมก็จะเลือกไปที่ Depth of Field นะครับ Preview Depth of Field โอเค นะครับเท่านี้ปุ่มตัวล่างสุดของผมก็จะทำหน้าที่เป็นปุ่มเช็คความชัดลึกแล้ว เวลาเราใช้งานนะครับ ใช้งานยังไงก็เราจะชอบเปิดช่องรับแสงกว้างสุดก่อนนะฮะ แล้วก็ โฟกัสจุดสนใจของเรานะครับ วัตถุที่เราต้องการโฟกัสให้ชัดสมมุติผมจะถ่ายตัวกระบะไม้ตัวนี้นะครับโทษทีมันไป โฟกัสที่ มีใบไม้แพรมเข้ามา โอเค ชัดเรียบร้อย ผมแนะนำให้เราสวิชนะครับ ปุ่ม โฟกัสไปที่ manual นะครับ ตัวนี้ จะไม่ shift ก็ได้นะครับเอาลองแบบไม่ shift ก่อน นะ ตอนนี้ผมโฟกัสที่กระบะชัดเรียบร้อยนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ฉากหลังจะเบลอไปใช่ไหมครับ กล้อง แบบ mirrorless นะครับกล้องที่มี ช่องมองภาพนะครับ อย่าง XT10 หรือ XT1 เนี่ย เวลาเรากดชัตเตอร์ลงไปครึ่งหนึ่งนะครับ ช่องรับแสงจะหรี่ไปยัง ช่องรับแสงที่เราต้องการใช้ มันจะเป็นการเช็คความชัดลึกในตัวอยู่แล้วนะครับ เช่นสมมุติว่าผมเปิด f 5.6 นะฮะ ดูนะครับ เห็นไหม ฉากหลังมันชัดขึ้นเห็นไหมครับ อันเนี้ยฉากหลังนะครับจะเป็น depth of field เป็นความชัดที่ช่องรับแสงที่เราจะถ่ายก็คือ อันนี้อยู่ที่ 11นะฮะ แต่ว่ามันจะไม่สามารถไล่ช่องรับแสงได้ก็คือเปลี่ยนช่องรับแสงทีต้องมากดทีหนึ่งนะครับ ตัวฟังก์ชัน depth of field จะช่วยให้เราสามารถไล่ดูความชัดลึกไปทีละช่องรับแสงได้ เราก็กดปุ่มด้านล่างนะครับ โทษทีนะครับ กด Depth of Field Preview Button ที่เราตั้งไว้โอเคมันก็จะขึ้นเป็นรูปช่องรับแสง เห็นไหมครับ อันนี้ขึ้นมาเรียบร้อยจากนั้นเนี่ย ผมแนะนำนะครับสมมุติเราโฟกัสเรียบร้อยกดปุ่มเช็คความชัดลึกนะครับ พอเราหรี่ช่องรับแสงลง สังเกตไหมครับ อันนี้ไป F4 นะฮะ 5.6 8 11 16 นะครับ 22 สังเกตไหมครับด้านหลังมันจะชัดขึ้นเรื่อยๆ นะฮะ นี่ด้านหลังก็เบลอขึ้นเพราะว่าไปช่องรับแสงกว้างเราก็ดูว่าเราอยากใช้ ช่องรับแสงประมาณไหนให้ฉากหลังที่มี depth ที่เราต้องการนะครับ อันนี้สมมุติว่าผมดูแล้วโอเค 5.6 น่าจะให้ depth ที่ผมต้องการนะฮะฉากหลังเบลอประมาณนี้เราก็ใช้ f 5.6 ส่วนความเร็วชัตเตอร์พอเรากดลงไปนะครับ มันก็จะเลือกความเร็วชัตเตอร์กับ ISO ให้เราอันนี้ ISO 3002 ชัตเตอร์ 1/45 วินาทีนะครับเป็น เลือกให้อัตโนมัติเพราะเราตั้ง เป็นระบบ Aperture Priority กับ Auto ISO ไว้นะแต่ว่าภาพที่เราเห็นเนี่ยนะครับมันเป็นภาพที่ย่อค่อนข้างเล็ก อยู่บนจอ LCD ขนาด 3 นิ้ว ถ้าเราอยากเห็นภาพที่ 100% ทำได้ไหมในขณะเช็คความชัดลึกได้เหมือนกันนะครับ เราก็เข้ามาที่ตัวนี้เราโฟกัสที่จุดสนใจก่อน แล้ว shift switch ไปที่ Manual Focus นะครับ พอ shift switch Manual Focus เราก็ กดปุ่มเช็คความชัดลึกนะครับ แล้วก็ขยายภาพ 100% นะเราลองหรี่ช่องรับแสงดูเห็นไหมครับอันนี้เราจะเห็นว่าที่ช่องรับแสงกว้างสุดเนี่ยเราโฟกัสนะครับตัว เศษกิ่งไม้ที่ด้านหลังเนี่ยไม่ชัดละเห็นไหมฮะ เราก็หรี่ช่องรับแสงลงทีละอัน อันนี้อยู่ในโหมดเช็คความชัดลึก ปึ๊บ อันนี้ ตัวกระบะไม้ชัดทั้งกระบะแล้วนะครับตั้งแต่ด้านหน้าจนถึงด้านหลังสุด ส่วนฉากหลังก็จะเบลอในระดับหนึ่งอันนี้เป็น f ที่ 5.6 2/3 นะครับเกือบ 8 ก็คือ f 7.1 เห็นไหมครับ การที่เราขยายช่องมองภาพเพื่อ เช็คความชัดลึกเนี่ยจะมีความแม่นยำสูงกว่าการดูปกตินะฮะอันนี้คือข้อดีของ กล้องที่เป็น mirrorless ที่มีระบบ EVF นะครับในขณะที่ถ้ากล้อง DSLR เนี่ยเราจะเช็คชัดลึกแบบนี้เนี่ยได้ยากนะครับ ต้องถ่ายมาแล้วก็มาขยายดูอีกทีหนึ่งไม่ดีก็ถ่ายใหม่แต่ว่าพอเป็นกล้อง mirrorless เนี่ยเราสามารถที่จะเช็คได้แบบ real time เลย เวลาเช็คความชัดลึกนะครับ หรือตรวจสอบความชัดลึกของภาพความคมชัดก็เหมือนกันเราจำเป็นต้องดูภาพที่ 100% นะครับอย่าดูภาพเล็กแล้วบอกว่ามันใช้ได้หรือมันใช้ไม่ได้ให้ดูที่ 100% นะครับขยายดูและไล่ดูทั่วภาพว่ามันใช้ได้จริงไหมนะครับถ้าเราย่อภาพถ้าเราดูภาพที่3นิ้วเนี่ย รับรองตกม้าตายแน่ๆนะ ถ้าเราต้องการถ่ายภาพโดยการควบคุมความชัดลึกเนี่ยอย่างง่ายๆนะครับมันก็จะมีวิธี ให้เรานะครับควบคุมกล้องแบบรวดเร็ว แล้วเราเน้นความชัดลึกอย่างเดียว โดยการใช้ระบบที่เรียกว่า Aperture Priority วิธีใช้ระบบนี้นะครับ ก็เพียงแต่ว่าเราหมุนปุ่มปรับความเร็วชัตเตอร์เนี่ยไปที่ตัว A เท่านั้นเอง ส่วน ISO นะครับเราก็ปรับไปที่ Auto เราก็เพียงคุมแค่ ช่องขนาดช่องรับแสง ที่เราต้องการว่าต้องการความชัดลึกเท่าไหร่โดยดูจากปุ่ม Check Depth ที่เหลือ ISO กับความเร็วชัตเตอร์เนี่ยกล้องก็จัดการให้เรียบร้อย ถ้าถ่ายภาพบุคคลแล้วต้องการให้แบบเนี่ยโดดเด่น เราก็มักจะใช้ช่องรับแสงกว้าง แต่ถ้าเราต้องการเรื่องราวของฉากหลัง เราก็จะใช้ช่องรับแสงปานกลางนะครับ คือให้มี depth อยู่นะครับ แต่ว่าฉากหลังอาจจะไม่ได้ชัดมากเกินไปจนกระทั่งมารบกวนแบบ แต่ถ้าเราถ่ายภาพหมู่หรือภาพทิวทัศน์ ภาพ macro เราต้องการความชัดลึกสูงนะครับ เราก็จะหรี่ช่องรับแสงแคบ เรื่อง depth of field เนี่ยมันมีหลักง่ายๆอยู่นะครับ depth of field เนี่ยบางทีเราจะรู้สึกว่าภาพบางภาพมี depth กว้างนะฮะมี depth เยอะ ภาพบางภาพมี depth น้อยเกิดจากอะไรนะครับ จริงๆมันมีหลักอยู่ว่าภาพที่อัตราขยายสูงนะครับ คือเราถ่ายภาพแบบขนาดเล็กมากเต็มเฟรมเนี่ยนะครับ จะมี depth of field ต่ำ ภาพที่มีอัตราขยายต่ำนะครับ เช่นถ่ายทิวทัศน์อะไรต่างๆเนี่ย มันจะมี depth of field สูง คือ depth of field จะอยู่ตรงข้ามกับอัตราขยาย นะครับ ใน f เท่ากันเลนส์ตัวเดียวกัน ยิ่งอัตราขยายมาก depth ยิ่ง น้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราถ่ายภาพนะครับ ขยันเช็ค depth นะครับ แล้วก็สังเกต depth of field อยู่เรื่อยๆ จะทำให้เราสามารถควบคุม depth of field ได้ดีนะครับ และได้ภาพที่สวย โอเคนะครับ เป็นไงครับ เรื่องความชัดลึกจริง ๆ ไม่ยาก ก็แค่ว่าเราเนี่ยขยันเช็คความชัดลึก โดยเฉพาะที่ตัวกล้องของ Fuji เองนะครับ มันมีฟังก์ชัน Depth of Field Preview อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากรู้ว่าภาพนี้นะครับ depth เท่าไหร่ก็แค่กดปุ่มเช็คชัดลึก มองไปยังช่องมองภาพเท่านั้นเองก็เห็นความชัดลึกของภาพที่จะได้แล้ว เป็นยังไงครับ ไม่ยากใช่ไหม เดี๋ยวเราเหมือนเดิมครับ ไปถ่ายรูปกันดูซิว่าใครได้ภาพอะไรมาบ้าง เดี๋ยวผมจะเอารูปของผมโชว์ด้วยว่าเราใช้ Depth of Field กันเป็นยังไง ไปกันครับ